สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้อิ่มสุข Family พามาชมสวนสาธารณะนะครับ แล้วก็ทะเล ส่วนที่พามาเดินตรงนี้นะครับ จะเป็นสวนสาธารณะนะครับ ช่วงเวลาเย็นๆ ถ้าสถานการณ์ปกตินี่ก็จะเป็นตลาดนัดนะครับ ตรงนั้นที่เราเดินมานะครับ จะเป็นตลาดนัดขายของขายอะไรเยอะแยะเลยนะครับ หรือว่า เอ่อ เครื่องใช้อุปโภคบริโภคมีหมดเลยนะครับ ปลานะครับ อาหารนะครับ ก็เยอะแยะเลยนะครับ แถวนี้จะเป็นสวนสาธารณะนะครับ พามาชมบรรยากาศ ปากน้ำหลังสวนชุมพรอ้าวนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปที่ชายหาดนะครับ เนื่องจากวันนี้ที่เห็นแล้วก็น้ำทะเล อ่าลงนะครับ น้ำทะเลลง น้ำทะเลน้อยนะครับ ถ้ามาช่วงน้ำทะเลสวยๆก็จะขึ้นมาเยอะ แล้วก็พาไปชมนะครับ พาไปชมบรรยากาศสวยๆนะครับ เก็บภาพสวยๆดีๆ ฝนตกพรำๆ <laughs> ให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ อาจจะมีเสียง เอ่อ รถเครื่องจักรรถตักทำงานหน่อยนะครับ อืม อ่านะครับ ชายหาดชายทะเล เราไปชมเขาหาปลากันดีกว่านะครับ ไปกันนะครับ ผมก็ปล่อยยาวๆนะครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูทางนู้น เดี๋ยวผมซูมให้นะครับ ซูมดูทางนู้นเลยนะครับ ไป พาชมบรรยากาศกันนะครับ เขากำลังสร้างสะพานอยู่นะครับ เสียงก็ดังหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมเขาหาปลากัน ดูซิว่ามีอะไรบ้างนะครับถ้าช่วงเวลาน้ำขึ้นนะครับ ก็ช่วงเวลาน้ำขึ้นนะฮะ เห็นไหมฮะ จะขึ้นถึงตรงนี้เลยนะครับ เขาก็จะมาเล่นน้ำกันตรงนี้ก็จะตื้น จะเล่นน้ำกันแถวนี้ได้เลยนะครับเดินชมกันนะครับชมบรรยากาศทะเลหลังสวน ปากน้ำหลังสวนนะครับเราไปเดินชมกันว่ามีปลาอะไรกันไหมคนกำลังหาปลากันนะครับ หาปลาชายฝั่งโอ้โห ยุบเหมือนกันนะครับ บน โอ้ มาแล้วนะครับ โอ้ ได้ปลากระบอกเยอะแยะเลย โอ้ ได้เยอะแยะเลยครับ <laughs>
ปลาอะไรนะลุง ปลากระบอกหนูซื้อนะ ขายหนูนะลุงปลากระบอก ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเสียเสียไปแล้ว
นี่แหละครับ เรามาชมเขาจับ ปลาชายฝั่งกันนะครับเมื่อกี้สอบถาม ลุงเขาแล้วตอนนี้น้ำกำลังขึ้นนะครับ ก็มีทั้งปลากระบอก นะครับ ปลาทู ที่ผมเห็นเห็นก็มีกั้งด้วยนะครับ มีทั้งปูนะครับ ก็ซื้อไม่ทันพอดี มี พี่เขามาขอซื้อไปแล้ว <laughs> ผมว่าจะซื้อไปทำแกงสักหน่อย นะครับ ได้ไม่เยอะนะครับ ก็เลย ซื้อไม่ทัน <laughs> โอกาสหน้าเราก็ค่อยมาใหม่ น่าจะได้ปลาสดๆอย่างเงี้ยนะครับ นี่บรรยากาศเลยนะครับ นะครับ นี่ก็เป็นปลากระบอกนะครับ ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ นี่ปลากระบอก สดๆนะครับ เอานะครับ นี่ก็บรรยากาศริมทะเลกันนะครับ อันนี้ก็ วันนี้ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เอ่อ มาดูปลา บรรยากาศสบายๆนะครับ ปากน้ำหลังสวน แล้วเจอกัน ในคลิปถัดไปนะครับ ว่าจะพาไปเที่ยวไหน พาไปชมไหนกันนะครับ ผมก็ มีโอกาสก็ได้พาไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ นี่ก็มาปิดท้ายอีกรอบหนึ่งนะครับ ปากน้ำหลังสวนนะครับ ป่า กำลังปรับภูมิทัศน์อะไรให้สวยงามยิ่งขึ้นนะครับ เรื่องเขื่อนเรื่องอะไรนะครับ เรื่องทางน้ำ ครับ คือบรรยากาศนะครับ ปากน้ำหลังสวนชุมพร ใครว่างใครผ่านไปผ่านมาสะดวกก็มาเที่ยวกันได้นะครับ มาเที่ยวกันได้เลย